วันนี้ส่งงานชุดตู้เสื้อผ้า ได้สี่หลังนะครับ วันนี้ ชับทำชุดตู้เสื้อผ้า เตียงนอนส่งงานแล้ว แต่ว่าชุดตู้เสื้อผ้าคือตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้าใส่ใส่ประตู ให้ขึ้นโครงตู้ก่อน วันนี้ได้ ได้สี่หลังวันนี้สี่ หลังนี้ หลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ